สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับช่องเลาะหมอลำ <laughs> นะครับมื้อนี้มาเลาะมาอัปเดต เอ่อให้กับแฟนคลับบ้าน เอ บี บ้าน เอ บี บอสบอยซ้อแอนมื้อนี้พ้อกันแล้วพี่น้อง นะครับอยู่โคราชโคราชเออมื้อนี้ในวันที่ยี่สิบห้านี่เล่นอยู่อำเภอโชคชัยอยู่โคราช มื้อนี้บอสบอยซ้อแอนก็เลยออกดินเนอร์ดินเนอร์กันสองคน แม่น่ารักอีหลีเออพากันไปกินมีฮอดพิซซ่าพุ่น กินอาหารหลายอย่างนะครับกระนุ้งกระนิ้งกันน่ารักแบบนี้ล่ะพี่น้องลูกบ้านเห็นแบบนี้ก็คงสิ ยิ้มได้เออ คงสิหายคิดถึงกันละก่อนหน้านี้มื้อคืนนี่โอ้คิดฮอดคิดถึงกันเพิ่นว่าบอสบอยเราก็คิดฮอดเนาะธรรมดาล่ะคนห่างเมียบ่ได้เออบอสบอยนี่ ดังนั้นพ่อซอแอนมาอยู่นำก็สิอารมณ์ดีแบบนี้ล่ะมีโมเมนต์น่ารักแบบนี้เนาะพี่น้องไปเบิ่งไปฟังว่าเพิ่นเว้าอีหยังกันเฮามาจอบเบิ่งว่า เออเว้าอีหยังกันสำหรับอ่าบอสบอยกับซอแอนก่อนสิขึ้นคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้พี่น้อง
เดี๋ยวเจอกัน
เจอกันครับผม
ไปฝากใหม่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เจอกันหลายวันนึกว่าแม่จะตามไปกรุงเทพ
ไม่แม่มีงาน
<laughs>
สิ้นเดือนก็มีงานอีก
แม่ขับรถเอง
เอาจะกลับเหรอคะ
<laughs>
ไม่เดี๋ยวไป
งาน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เปลี่ยนสารถีละ
จะไปส่งจะไปส่งหมออีก
หาผู้ช่วยละ
คือมานั่งนี่สิมันจะได้เห็น ใครยังไม่ตาม ไอ จี อย่าลืมนะครับ ไม่เห็นหน้าน้องทั้งสองเหงาเลยค่ะ พี่บอยอวยพรวันเกิดให้หน่อยครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ สวัสดีครับ น้ำหวานไหมฮะหวานครับผม เพิ่งเห็นบอสไลฟ์ใน ไอ จี พอดีเขาเปิดเพลงครับก็เลยไม่กล้าไปไลฟ์ที่เพจ
แต่จริงๆแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
เหมือนกันไหม
มีบ้างบางครั้งถ้าเป็นต้นฉบับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้มันต้นฉบับไหม
แต่ก็มีบ้างหมายถึงว่าแบบ มัน เขาเคยร้องเพลงมาแล้วมันเป็น
เอิญเขามากินเขาวอ่ะ เอิญมาที่ไหน
ถามเขาว่าฉันจะเข้ามาไหม
แปดร้อยเก้าสิบเจ็ดคนเขาไม่ค่อยไลฟ์
อ๋อ
ใน ไอ จี ไม่เคยเห็นบอย ไม่เคยเห็นบอสไลฟ์ใน ไอ จี วันนี้ทานแล้วดีจังค่ะแต่จริงๆเวลาที่ผมไลฟ์ผมก็เก็บไว้นะทุกคน ช่วงนี้เป็นหน้าบวมๆเต็มๆสิไหมครับ อำเภอโชคชัยยินดีต้อนรับนะน้องทั้งสองเจอกันนะครับ อืม แม่ แม่สจนะครับจากอำเภอห้วยพึ่งอีแม่กับแบบเล่นไอจีป่ะครับ สบายดีพี่นิสัยสวัสดีครับเองพี่สาวเขา
ค่ะ
ป้าด แสดงว่าหนีมาอยู่ไอจีเป็นบ่หนี
อืม
ป้าดบ่เห็นไปเม่นเป็นปีเป็นหลายปีแล้ว พี่บอยโคตรหล่อเลยนะ
อ๋อ ดีนะอยู่หมู่สิบเจ็ดเลยรู้
น้ำกับซออะไรหวานกว่ากันซอครับ คือได้เมียงามแท้ บ่ได้ส่งข่าวใหญ่เลยเพราะว่าบ่เห็นเจ้าออนเฟซ อืมกับข้าวก็สวยนะ แต่สวยแพ้นอรดีนะฮะ เจ้าของเขาก็สั่งมาหลายเลย นี่ทุกคนแคปแคป แคป แคป แคปหน้าจอให้หน่อย
ว่าได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสร็จหากล้องครับ แคปหน้าจอให้หน่อย
ว่าได้ไหม
ลาดเลย ลาดหมดเลย
แต่น่ากินทุกอย่าง <coughs>
ได้ยินไหมเนี่ยมีคนโทรเข้าอ่ะ
มันข่างไปแล้ว
งานบอก
ไอจีมันเป็นแบบนั้น มันหนักค่ะ
ได้ยินเสียงไหมครับ แต่เขาตัดแล้วนะ เขาตัดสายไหมถึงตัดสาย
ไม่รู้เดี๋ยวสักพักหนึ่ง
แต่ไม่ต้องไม่ต้องไลน์ใหม่ใช่ไหมมาเหมือนเดิม
เดี๋ยวรอดูก่อน
นี่อันนี้เป็นอาหารของคุณเขานะครับ
รอดูก่อนว่ามันเป็นไง
ได้ยินอ๋อได้ยินครับผม ได้ยินครับ ได้ยินเนาะ แต่มันทำไมแบบได้มุมแคบแคบเนาะ ไอ จี ไอจี
ใช่
ได้มุมแคบ อืม เหนื่อย
อะไร อะไร เหนื่อยอะไร ใช่ แต่ว่าเราหิว เราหิว
หิว ไม่ได้กินอะไรเลยเมื่อคืนออกมาตีสาม
ใช่
บอกอาร์ตว่าเดี๋ยวถึงชุมแพ ถ้ามีร้านแบบร้านข้าวต้มอะไรช่วยแวะหน่อย มันก็บอกแวะแล้วผมก็หลับ หลับจนมาถึงนี่ประมาณ แปดโมงหรือเปล่า ก็นอน
ไม่รู้ค่ะมันไม่เห็นแต่ว่ามันหอมกลิ่นแต่ข้าวคั่ว ก็สลัด
มีหอม มีสลัด
ไม่อร่อยน้ำสลัดเขาอร่อย ข้าวเขาอ่ะโอเคทุกอย่าง
จนชอบกินมะเขือเทศไหม ก็อยากให้เห็นแบบมุมกว้างๆ มาเด้อวันนี้อยู่ที่
โอเค
โชคชัยนะครับ อยู่บ่ไกลจากโชคชัยครับผม ประมาณเจ็ดหกเจ็ดโลเขา
มาแล้ว
สักใครก็สั่งหรอกเขากลัวเขากลัวเห็นแบบว่า เหมือนกับได้ไม่เยอะ พิซซ่าครับผม
อ๋อ
เนี่ย
ร้อน
sorry ขอโทษ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวพี่ใส่ซอสให้ โอ้ย
อืมตัวเอง ไม่เป็นไงนะตัวเองเหมือนมันเสีย
ไม่มันมันแบบ
ไม่ต้องใส่หมดสิ
อืมหวานเลยเหรอ แต่แป้งมันกรอบมากเลย อืม
และนี่คือบรรยากาศนะครับเลาะเอามาฝากแฟนคลับช่องเลาะหมอลำบอสบอยกับซ้อแอนกินข้าวนำกันแหม นะครับดินเนอร์ดินเนอร์บอกเลยว่าโอ้ เป็นตาแสบเป็นตาแสบพี่น้อง นะครับแฟนคลับขันมากก็อย่าลืมกดติดตามเด้อกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์เออให้กำลังใจแอดมินแล้วก็อย่าลืมนะครับไปให้กำลังใจบอสบอยซ้อแอนกันเยอะๆกันหลายๆเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปหากินก่อนโอ้ยอยากนำอยากนำสวัสดีครับ